สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ My name is ครูแอล แปลว่า ครูชื่อครูแอลค่ะ วันนี้ครูแอลจะมาสอนในหน่วยตัวเรา ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆของอวัยวะในร่างกายของเราทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ ระหว่างที่คุณครูนะคะได้สอนคำศัพท์ต่างๆของอวัยวะในร่างกายนะคะ ก็ให้นักเรียนได้ชี้ไปที่อวัยวะนั้นๆนะคะ แต่ก่อนที่จะชี้ให้นักเรียนได้ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ตามขั้นตอนการล้างมือเจ็ดขั้นตอนก่อนนะคะ อ่าเริ่มกันเลยค่ะกับอวัยวะแรกที่อยู่บนสุดนั่นก็คือ Hair แปลว่าผม Head แปลว่าหัว Eye แปลว่าตา Ear แปลว่าหู Nose แปลว่าจมูก Mouth แปลว่าปาก ซึ่งทั้งใบหน้าของเรานี้นะคะ เราจะเรียกก็รวมกันก็คือ face ที่แปลว่าใบหน้าค่ะ ส่วนถัดไปนะคะนั่นก็คือ arm แปลว่าแขน hand แปลว่ามือ leg แปลว่าขา knee แปลว่าเข่า และ foot แปลว่าเท้าค่ะ เรามาท่องคำศัพท์ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ Hair ผม Head หัว Eye ตา Ear หู Nose จมูก Mouth ปาก Face ใบหน้า Arm แขน Hand มือ Leg ขา Knee หัวเข่า และ Foot เท้าค่ะ และครูแอลมีเพลงภาษาอังกฤษนะคะ มาให้นักเรียนได้ทำท่าประกอบ แล้วก็ชี้อวัยวะต่างๆในร่างกายตามเพลงเลยนะคะ นั่นก็คือเพลง Head, Shoulder, Knees and Toes นะคะ Head แปลว่าอะไรนะคะ Head แปลว่าหัว Shoulder Shoulder คำศัพท์ใหม่ค่ะ Shoulder แปลว่า ไหล่ Knee เมื่อกี้ครูแอลบอกไปแล้วค่ะ Knee คือ หัวเข่า แล้วก็ toe toe แปลว่า นิ้วเท้าค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงแล้วก็ทำท่าประกอบเพลงกันค่ะ Are you ready? Are you ready? แปลว่า พร้อมหรือยัง ถ้านักเรียนพร้อมให้ตอบ Yes. Are you ready? Yes.
Hi kids! Let's shake our body. Come on!
Dance to the tune. Workout is a boon. We are healthy soon. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. March, march, march. Let us all march. March, march, march. Get your body charged.
ต่อไปครูแอลจะขอสั่ง homework หรือการบ้านให้กับนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ คือให้ผู้ปกครองได้ถ่ายคลิปวิดีโอหรือภาพนะคะของนักเรียนในขณะที่นักเรียนทำใบงาน หรือขณะที่นักเรียนกำลังทบทวน เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆในร่างกายตามคำศัพท์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือการทำท่าประกอบเพลงดังกล่าวนะคะ หรืออาจจะเป็นเพลงอื่นๆก็ได้นะคะ โดยส่งมาทางกลุ่มไลน์อนุบาลโรงเรียนวัดหนองกะธาตุนะคะ เพื่อที่ครูแอลจะนำมารวมเป็นผลงานของนักเรียน ในช่วงการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี้ค่ะ อ้ออย่าลืมสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ทุกวันนี้แทบจะเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายแล้วค่ะ นั่นก็คือ หน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัยภาษาอังกฤษเรียกว่า face mask face mask หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า mask mask นั่นเองค่ะ การสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือ mask อย่างถูกวิธีนะคะ นั่นก็คือใช้หูของหน้ากากอนามัยเกี่ยวไว้ที่ใบหูของเรา แล้วก็ดึงยืดให้ถึงสันจมูกนะคะ แล้วก็ให้ลงมาถึงคางเลย จากนั้นก็บีบไปที่สันจมูกนะคะ เพื่อให้กระชับกับใบหน้า ไม่ให้เชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสนะคะ สามารถเข้าไปสู่จมูกและปากของเราซึ่งเป็นช่องทางในการเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะคะ แต่สำหรับเด็กๆแล้วนะคะ จะมีหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กที่มีขนาดเล็กลงนะคะ เพื่อให้สามารถปิดช่องว่างได้ดียิ่งขึ้นค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตนเองให้ดีนะคะ แล้วเราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ Take care and goodbye ค่ะ.